อาร์เต้คันเปเล่สวัสดีค่ะและในช่วงเย็นๆวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเวลาของ My Kinda Sunday Vibe ที่น้ำหวานจะมา journal ทุกๆคนดู พร้อมกันกับแบ่งปันเรื่องราว ข้อคิดดีๆ ที่น้ำหวานได้จากที่โบสถ์ตอนเช้าวันอาทิตย์ค่ะ
รอบเนี้ยน้ำหวานอะยังอยู่ในวนๆในเล่มนี้ละค่ะ คราวนี้มันมีความวอลแวร์กับภาพนี้ รู้สึกว่าภาพมันสวยดีอยากจะเอามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะน้ำหวานงงมูจิมากว่าเขาใช้นางแบบและนายแบบแค่2คนทั้งเล่ม แล้วก็หลายๆภาพก็จะแบบไม่เต็มตัดหัวทิ้งบ่อยมากเลย ในเมื่อตัดมาเราก็ตัดต่อนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวนะ คืออยากจะตอนจดอะค่ะ อยากจะให้เป็นแนวเดิม ก็คือแบบใช้ตัวสีอะคริลิกทำเป็นกล่องข้อความอะไรเงี้ยนะคะ ให้สีมันชิดแจ๊ะแล้วก็จดทับได้ ในเมื่อเขาใส่เสื้อสีออกขาวๆอะค่ะ ไม่น่ามีปัญหาในการจดของเรา ก็เดี๋ยวมุมนี้นะคะ แต่ว่าจะตัดด้วย ขอพับให้มันได้ทรงก่อน น่าจะประมาณนี้ ตัดให้มันได้มุมๆ วันนี้ที่โบสถ์เขามีประชุมสัปบุรุษค่ะ แล้วเขาก็เลยต้องขยับให้การนมัสการอะเร็วขึ้น การประชุมสัปบุรุษคือแบบ the membership meeting เฮ้ย โบสถ์เราเนี่ยมันมีความ democracy อยู่นะ สมาชิกทุกคนนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ในการรับรู้ว่าโบสถ์จะมีนโยบายอะไรยังไง งบประมาณจะเอาไปจ่ายตรงไหน ถ้าคุณไม่เห็นด้วยก็สามารถจะแบบคัดค้านได้นะคะ ไม่จำเป็นด้วยว่าคุณจะต้องมีตำแหน่งหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคุณเป็นสมาชิกธรรมดาเนี่ย คุณสามารถซักถามคัดค้าน แล้วก็pastor คนที่เป็นสบเป็นเหมือนผู้นำของโบสถ์อะค่ะ พอครบวาระก็ต้องมีการมาพิจารณากันว่าอยากให้ท่านคนคนนี้ทำงานต่อหรือเปล่า วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งสำคัญ แต่น้ำหวานไหนดันอยู่ที่นี่ไง อยู่ที่พิษณุโลก ก็เลยไม่ได้ไปประชุมกับเขานะคะ เดี๋ยวรอปีหน้าน้ำหวานเขาได้ไปประชุมด้วย แล้วคราวนี้มีเท่านี้มันไม่ได้ค่ะ เราต้องแบบว่ามีอะไรตกแต่งเพิ่มสักหน่อยนะคะ เราคิดว่าโทนสีมันอะต้องเป็นภาพวาดประมาณอย่างเงี้ยกำลังจะไปด้วยกันได้
อย่างที่เมื่อกี้น้ำหวานบอกนะคะว่าสัปดาห์นี้มีการประชุมสัปบุรุษค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ คือน้ำหวานเพิ่งมารู้ตอนที่อาจารย์เริ่มอ่านพระคัมภีร์ข้อแรกตอนช่วงเปิดของโบสถ์อะค่ะ ก็อ้าววันนี้มัน Palm Sunday นี่นะ Palm Sunday หรือภาษาไทยคือวันอาทิตย์ทางตานะคะ เป็นวันที่เราระลึกถึงวันที่พระเยซูทรงเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มค่ะ ซึ่งระหว่างที่พระองค์ทรงเข้าในกรุงเยรูซาเล็มนะคะ ก็ทรงลูกลาคือขี่ลูกลาค่ะ แล้วประชาชนเขาก็โห่ร้องชื่นชมยินดีนะคะ บางคนก็ถอดเอาเสื้อนอกเนี่ยมาปูให้เป็นพื้นพรมอะค่ะ บางคนก็เอาใบตาลมาปูให้เป็นเหมือนการให้เกียรติที่พระเยซูเสด็จเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็มนะคะ หลายคนก็เอาใบตาลมาโบกไปโบกมาเพื่อเป็นการต้อนรับค่ะ ที่ทุกคนชื่นชมมากๆเนี่ยนะคะ อย่างแรกคือว่าทุกคนก็รู้จักความโด่งดังของพระเยซูว่าทั้งรักษาโรคได้มีการแสดงอิทธิฤทธิ์มากมายนะคะ แล้วก็เป็นลูกของพระเจ้าด้วย อันที่สองคือเป็นไป
ตามคำทำนายก่อนพระเยซูทรงประสูติค่ะว่าจะมีคนสำคัญที่พระเจ้าส่งลงมาเพื่อปลดแอกให้กับอิสราเอลนะคะ แล้วคนนั้นก็จะส่งลูกลามา ทุกคนก็เลยคาดหวังว่าการมาของพระเยซูจะเป็นเหมือนนักรบอะค่ะนำชัยเอาชนะชาวโรม คราวนี้ก่อนที่เราจะพูดเหตุการณ์หลังจากนั้นนะคะ ก็จะขอพูดถึงที่โบสถ์นิดนึงค่ะ ตั้งแต่น้ำหวานเด็กๆเลย สิ่งที่เราจะทำในวัน Palm Sunday คือเราจะเอาใบปาล์มมาโบกไปโบกมาค่ะ แล้วก็จะมีการแสดงของเด็กๆ ที่จะเป็นการจำลองเหตุการณ์นั้นนะคะ อย่างวันนี้ที่โบสถ์น้ำหวานก็มีเด็กๆเอาใบปาล์มมาโบกไปมา แล้วก็ร้องเพลงเป็นการแสดงพิเศษ เพราะว่าในขณะที่ทุกๆคนกำลังชื่นชมยินดีนะคะ อาจารย์ก็ได้เทศถึงเหตุการณ์วันนั้นว่าพระเยซูกำลังเดินเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า perfect storm คำจำกัดความของคำว่า perfect storm มันคือพายุใหญ่ แล้วไม่ได้มาลูกเดียว มันจะมาหลายๆลูก มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราเจอความยากลำบากอันมากมายค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยพระเยซูเดินเข้าสู่เยรูซาเล็ม โดยที่พระองค์รู้ดีว่าอีกไม่กี่วัน พระองค์ก็ต้องถูกจับกุมแล้วก็ต้องตายบนไม้กางเขน แต่ที่พระองค์ทรงยอมที่จะเข้าไปแล้วก็ยอมตายเนี่ยเพราะพระองค์รู้ดีว่าสาเหตุที่พระองค์ต้องมาเกิดบนโลกใบนี้เพื่อที่จะตายและให้ชีวิตของพระองค์นั้นเป็นค่าไถ่ให้กับโลกใบนี้ แล้วก็คนทุกคนที่ตกอยู่ในความบาป Perfect Storm ที่พระเยซูเจอนะคะ อย่างแรกคือเป็นภัยจากชาวโรมันค่ะ อย่างที่น้ำหวานบอกว่าชาวอิสราเอลเชื่อว่าพระเยซูจะเป็นเหมือนนักรบที่จะมากอบกู้ชาติ ฉะนั้นชาวโรมันก็จะคอยจับตามองแล้วว่าเฮ้ยคนนี้จะเป็นกบฏไหมนะ พายุลูกที่2คือพายุจากชาวอิสราเอลด้วยกันเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของชาวฟาริสีที่คอยจับตามอง แล้วก็พยายามที่จะจับผิดทำยังไงก็ได้พระเยซูเนี่ยไม่ได้อยู่ขวางทางของเขานะคะ แบบที่2คือเพราะความเชื่อของชาวอิสราเอลที่มั่นใจมากๆเลยว่าคำว่ากอบกู้เนี่ยแปลว่ารบชนะค่ะ แต่แท้จริงแล้วพระเยซูมาแล้วงานใหญ่กว่านั้น ก็คือพระองค์ต้องยอมตายเพื่อที่จะให้ชีวิตของพระองค์นั้นนะคะแลกกันกับชีวิตของคนทั้งโลก เพราะฉะนั้นพอรูปแบบมันไม่ได้ออกมาอย่างที่หวัง ทุกคนก็เลยจะแสดงออกต่อพระองค์แบบร้ายแรงมากๆ พายุลูกสุดท้ายคือพายุจากพระเจ้าค่ะ ถึงแม้ว่าพระเยซูจะได้ขึ้นชื่อเป็นพระบุตรของพระเจ้าและพระเจ้าก็รักพระเยซูมาก แต่ว่าแผนการมันมาแล้วว่าค่ะว่าพระองค์จำเป็นจะต้องตาย เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเทศขึ้นมาว่าในชีวิตของคนเราอะค่ะ เราจะมีจุดที่จะต้องเข้าสู่ perfect storm เป็นจุดที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แม้ว่าใจของเราจะตัดสินด้วยสติปัญญาด้วยประสบการณ์ว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้ ถ้าเราทำดีเราคิดดีต้องไม่เจอปัญหาแบบนี้ แต่ในเมื่อโลกนี้มัน distorted มันบิดเบือนมันบิดเบี้ยวอยู่อะบางทีเราจำเป็นจะต้องเผชิญปัญหานั้น สิ่งนี้เลยคือเราไม่สามารถจะมาตรฐานความคิดของเราไปตัดสินทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราบนโลกใบนี้ได้ค่ะ และอีกอันหนึ่งที่เรามั่นใจ นั่นก็คือเพราะความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์อันมากมายแล้ว เราจะไม่ได้เผชิญปัญหานั้นเพียงลำพังน้ำหวานไม่ค่อยแน่ใจว่าทุกคนจะมีเพื่อนที่เป็นชาวคริสต์อยู่ไหมอะค่ะ แต่หลายๆ ครั้งที่ชาวคริสต์เจอปัญหาเราจะอธิษฐาน เพราะเรารู้ว่าด้วยคำอธิษฐานนี้พระเจ้าจะสามารถช่วยเราได้ หรือต่อให้พระองค์ไม่ได้ผลักให้ปัญหานั้นออกไปจากชีวิตของเรา แต่พระองค์จะประทานกำลังและสติปัญญาเกินกว่าที่เราจะเข้าใจหรือคาดคิดว่าเราจะมีเพื่อที่เราจะผ่านปัญหานี้ไปได้
เรากำลังขอกำลังจากพระองค์ให้พระองค์เดินอยู่ข้างๆ และหลายต่อหลายครั้งที่เราไม่เห็นเหมือนจะไม่มีใครอยู่ข้างๆแล้วอะค่ะ ความจริงแล้วพระองค์ก็อาจจะกำลังยกชู อุ้มชูเราไว้ แล้วก็เดินก้าวแต่ละก้าวไปให้เราผ่าน perfect storm ไปได้ค่ะ และในค่ำคืนนี้นะคะ ขอพละกำลังจากพระเจ้าและความหวังใจในพระองค์สถิตอยู่กับทุกหัวใจของผู้เชื่อ และน้ำหวานจะขอความรักความเมตตาของพระเจ้าที่จะนำทางทุกหัวใจที่อ่อนล้าและสับสนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะ